ข้าวทับทิมชุมแพเป็นพันธุ์ผสม นะคะข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า กับข้าวสังยศพัทลุง ค่ะซึ่งได้พันธุ์นี้มาจาก ศูนย์วิจัยข้าวอำเภอชุมแพดิฉันก็ภูมิใจมากค่ะที่เป็นพันธุ์ข้าวที่ดีที่สุด แล้วก็ได้รับรองมาจาก กรมการข้าว เราได้มาปลูกในพื้นที่ของเฮา เฮาใส่ใจ เฮ็ดผลิตให้เฮาเน้นคุณภาพผลการผลิตก็ได้ได้มากกว่า ข้าวอื่นๆได้ผลผลิตสูงนอกจากสิขายเป็นเมล็ดพันธุ์ หรือเป็นข้าวกล้องเฮาก็ยังสามารถแปรรูปได้หลายอย่างเป็นขนม ค่ะเป็นแป้งขาย ค่ะซึ่งสร้างรายได้ให้เกษตรกรในกลุ่มเฮาแล้วก็สิขยายพื้นที่ไปอีกเรื่อยๆ แล้วก็คุณภาพเฮาก็เฮ็ดให้ดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
ด้วยคุณสมบัตินะคะที่ทางข้าวทับทิมชุมแพเนี่ย มีคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพและร่างกายนะคะตามที่ศูนย์วิจัยข้าวของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยได้ให้การสนับสนุนในการค้นคว้าวิจัยนะคะแล้วก็มาเริ่มปลูกที่อำเภอชุมแพแห่งนี้นะคะซึ่งเป็นที่มาของคำว่าข้าวทับทิมชุมแพทางอำเภอเองก็ได้มองเห็นถึงความสำคัญนะคะแล้วก็ความตั้งใจของกลุ่มที่ได้พยายามที่จะทำ ผลิตข้าวตัวนี้นะให้เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะคะในหมู่ของ ผู้ที่เน้นในเรื่องของสุขภาพ
ข้าวพันธุ์ทับทิมชุมแพจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับกำลังจะได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ นะครับของกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะครับข้าวพันธุ์ทับทิมชุมแพเนี่ยได้รับการยอมรับจาก นักโภชนาการนะครับ ว่ามีคุณค่าทางอาหารนะครับ ป้องกันโรคความดันโลหิต หลอดเลือด โรคอัลไซเมอร์แล้วก็มะเร็งในท่อน้ำดีแล้วก็อีกหลายๆโรคนะครับถ้าหากว่าเราได้ทานข้าวพันธุ์ทับทิมชุมแพแล้วก็จะทำให้สุขภาพดี ในส่วนของข้าวสารนะครับข้าวพันธุ์ทับทิมชุมแพ ได้รับการยอมรับจากนักบริโภคว่า มีความพึงพอใจที่จะซื้อในราคานำตลาดนะครับสูงกว่าราคาข้าวหอมมะลิหรือว่าข้าวขาวทั่วไปนะครับถุงนี้ราคากิโลกรัมละตั้งแต่แปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับเพราะฉะนั้นเราหันมาบริโภคข้าวพันธุ์ทับทิมชุมแพเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้ขยายพื้นที่เพาะปลูกไปให้ครบทุกตำบลในพื้นที่อำเภอชุมแพครับ